สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ ตอนนี้น้ำก็แห้งเกือบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ยังเหลือโซนตรงนู้นนะคะ ยังมีอยู่ แล้วก็ตรงนี้แม่กำลังไล่น้ำปรับหน้าดินนะคะ เพราะว่า คิดว่าน่าจะหว่านข้าวตรงนี้ คือตอนนี้เก็บปลา ทุกชนิดเลย ทั้งปลาทั้งหอยนะคะ เอาไปไว้ กระชังฝั่งทางโน้นนะคะ ปลาไว้กระชังฝั่งโน้น หอยก็แยกไว้ต่างหากนะคะ ทุกอย่าง แยกเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ ตอนนี้ และตรงนี้ทุกคน มาหาเก็บปลานะคะ เก็บปลาเก็บหอยกันนะคะ ตอนนี้ น้ำก็สูบออกไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้แม่ก็กำลังไล่ระดับน้ำ ทำร่องน้ำทางไหลให้น้ำมันเข้ามานะคะ ส่วนหนูก็ สักครู่หนูจะให้ดูอะไร <laughs> หนูขอตั้งกล้องก่อน หนูขอตั้งกล้องสักครู่นะคะ แป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ ตามที่เห็นเลยนะคะนี่ นี่นะคะ โอ้ ไป ตอนนี้ไปลุยกันค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงฝั่งทางนี้แล้วนะคะ จะเสียงดังรถไถนะคะเนี่ย อันนี้ไล่ระดับน้ำอยู่นะคะตอนนี้ คือ ส่วนปลา ให้ไปได้ระดับน้ำออกซิเจน คลองฝั่งหลังบ้านก่อนเนาะ ตรงนี้ก็จะปรับเปลี่ยนหน้าดินใหม่ ปลูก ข้าวหว่านข้าวนะคะ คิดว่าตอนนี้ที่แม่ทำแบบนี้ คิดว่าน่าจะใช่แหละ อู้ แล้วเจอปลาแล้ว เออ <laughs> ไม่ทัน บรรยากาศตอนนี้ก็ ออกครึ้มๆสักหน่อยนะคะ ตอนช่วงเที่ยงๆบ่ายๆมา เมื่อเช้านี่ยังมีแดดจ้าแรงเลยนะคะ เมื่อเช้า ส่วนทางโน้นก็ยังมีปลาหลงเหลืออยู่นะคะ อยู่ฝั่งทางโน้น เดี๋ยวก็จะค่อยว่ายตามน้ำมาเนาะ เราก็มาดักรอเอาตรงนี้นะคะ แห้งแล้ว แห้งแล้ว ส่วนหนูก็เป็นเด็กเดิน เอาปลา รีบเอาปลาไปใส่กระชังนะคะ เพราะว่ากลัวมันจะนอกน้ำเนาะ พอปลาหมดแล้วก็จะเป็นการงมหอยนะคะ ทีนี้ทีละลำดับนะคะ ตอนนี้เอาปลาก่อน
ทีนี้ไปได้ยะ เข้าแล้ว งั้นก็เดี๋ยว ตัวเจอเฮ็ดอยู่ นั่นอยู่ จะไปข้ามตัวนี้ แล้วพอเดี๋ยว
ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้อันนี้ กุ๊บกุ้ง เอ้ย กุ้งแม่ ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลา ได้ทั้งหอย โซซาโซเซ ไปไหนฮะ เอา แยกปลาแยกหอยกัน อันนี้ปลาบูจับได้เมื่อกี้ อันนี้หอย หอยเอาใส่ทางนี้ เอาเลยทางนี้ ไม่เห็นนะ เฮ้ย ไม่มีไฟแล้ว อันนี้เก็บกุ้ง <laughs> สเก็ตสามชั้น
เขาสวยมาก
เด็กแน่รุด
ฝรั่ง
มีหมดตอนนี้ ขี้ตมดึงเก่ง โอ้ย เดี๋ยว ติดอะไรติด ติดอะไรติดเชือกอะไร โอ้ย ตอนนี้ก็ใช้ว่าย่อยๆนะคะดูนี่ <laughs> ชอบจังเลย สามชั้น โอ้เขาเก็บกุ้งกันตรงนั้น <laughs> โอ้ ปลาเอาถังไปเก็บหอยก่อน เจอปลาเจอปลาเก็บปลาเจอหอยเก็บหอย แม่ดักระดับน้ำ ทำร่องน้ำไหล โอ้ แห้งแล้ว ส่วนทางนู้นยังมีอีกคนนึงคุบอยู่ทางนู้นนะคะปลาอยู่มองโน่นอยู่นะคะ เป็นแอ่งเลย เป็นหลุมเลย หลุมดาวอังคาร ไปดูทางนู้น ไปดูทางนู้น โอ้ ตอนเย็นนี่ลมดีจัง เพราะว่าบรรยากาศเป็นแบบนี้ เอา เราจะเจอปลาหรือยัง เห็นน้ำดิ้นดุยๆ เห็นน้ำดิ้นดุยๆ ฮะ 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 นี่ นี่ ทุกท่าน เห็นไหมคะทุกท่าน นี่ ยังอยู่กับแอ่งน้ำนี่อยู่ นี่ดู ดูนี้ จะคุบยังไงล่ะ ไม่ได้ ตรงนี้น้ำยังเยอะอยู่ เราต้องไปทางนี้ คือเราต้องไล่เขาไป ให้แม่ๆ ป้าๆ เขาคุบ โอ้ เหลืออีกเยอะเลยตรงหม่องนี่ ฮะ เห็นหลังไวๆ จอดพัก เก็บหอย โอ้ <laughs> โอ้ เฮีย ได้แล้วหนึ่งตัว นี่มาถึงตรงจุดนี้แล้ว แม่เห็นไหมได้แล้ว เอาเต็มหน้าเป็นยังได้ เป็นหน้า
สุดยอด
<laughs>
นี่
นี่อีกตัวหนึ่งคุบคุบ
เดี๋ยว
แม่
โอ้ปลาอย่างง่าย
ง่ายเพราะเหลือตัวเดียวโดดหลุมนี้ ทีนี้เราก็ เปลี่ยนทางกัน รีบเอาปลาไปปล่อยไปกระชัง ทางนี้มันมีกุ้ง โอ้ยโอ้ย เละเทะ เดี๋ยว โอ้โห ปลาบู ปลาบูก็มา <laughs> เข้าตา โอ้ย ตอนนี้ถึงเวลาผลัดเปลี่ยนแล้วเด็กเดิน ขึ้นก่อนนะ เอาไปปล่อยก่อนนะ <laughs> ตกหลุม อึ๊บ <laughs> เกือบไม่รอด เด็กเดินเด็กเดิน นู่น ทางเดินกลับบ้านไปนู่น เราอยู่ตรงนี้ ไปก่อนค่ะทุกท่าน มาจนถึงใกล้รถไถแล้วนะคะ ฝั่งนี้แม่เกลี่ยข้าวเกลี่ยพื้น หน้าดิน สักครู่นะคะ ปาดหน้าดินให้มันเรียบเรียบร้อยแล้วนะคะฝั่งนี้ เก็บปลาอะไรออกหมดแล้ว นี่ไงหว่านข้าวจริงด้วย คิดว่าน่าจะเพาะพันธุ์กล้านะคะตรงนี้เพาะพันธุ์กล้าข้าว แล้วส่วน ปีนี้คิดในว่า ไปดำทางโน้นนะคะฝั่งทางโน้นทางนี้คือเราเพาะพันธุ์กล้าก่อนนะคะ ไปค่ะเราเอาปลาไปปล่อยก่อน <laughs> โอ้ แม่ลากแล้ว แม่เอาไปแล้วดิ เตรียมพร้อมแล้วเร่งมือแล้วทีเนี้ย นี่ อันนี้คือพันธุ์ข้าวที่แม่เอาไปนะคะ นี่นะคะ มาดู ข้าวได้เอาไปแช่ลงน้ำนะคะ แล้วก็มันก็จะขึ้นรากแบบนี้นะคะ นี่ เอาไปหว่านเป็นเพาะพันธุ์กล้าข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ ส่วนเราก็รีบค่ะ เดี๋ยวมันน็อก <laughs> โมตู้ โมตู้ฮะนะ ฮะ
2 โลติดให้ได้กินด้วย
2 โล อ่ะ ขายพร้อมค่ะตอนนี้
ล้างก่อน
สักครู่ค่ะ
ด้วยนาง โอ้มือคึกก็ไหน ลูกเล็กดอกเสียหาโจนะเขาไปมีโมระบาย เข้าใจหรอวะ
นี่ ช่างขายเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเลี้ยงด้วยขายด้วยนะคะ นี่ไปแล้ว2 โลนะคะ โอ้ เบี้ยวเบี้ยว <laughs> ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาขายกันโลเท่าไหร่ แต่พ่อเขาขายให้โลละ60นะคะ <laughs> มาซื้อไปแล้ว2เจ้านะคะ พูนๆเลย ขอบคุณค่ะ ซื้อด้วย แถมด้วย เราก็ไปกันต่อนะคะ ตอนนี้ เราไปเปลี่ยน เราเป็นเด็กเดิน เอาปลาไปปล่อยกระชังนะคะ เอาเงินไปให้พ่อก่อน 2 โล นี่ โอ้แม่ก็หว่านแล้วทางโน้นนะคะ เป็นล็อกเป็นล็อกไปเนาะ ฝั่งทางนี้ลงไม่ได้แล้วนะคะ หว่านข้าวแล้ว เพราะฉะนั้นไปทางข้างหน้าทางโน้นเลยนะคะ โอ้ นี่ ตอนนี้รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ตามเก็บปลารอบสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงแอ่งน้ำนู่น นู่นนู่นเห็น ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนู่นคือปลานะคะนู่น เดี๋ยวเราไปคุบกัน สวัสดีครับ มาแล้วน้องกัปตันมาแล้ว
สวัสดีครับ ลงทางนี้นะ
ไม่ใช่ลงไปกับย่าลงทางย่าเลยหนุนไป
โอ
ลงทางย่าเลยเพราะว่าหว่านข้าวอ้อมล้อมแล้วเอาไปลูก
้
มาไปนี่หนูจะตั้งกล้องไว้ตรงมุม นี่เลย
แม่พี่คุไปนะ
ครับผม แล้วเดี๋ยวหนูจะซูมให้ดูว่า เด็กๆจะคุบปลากันแบบนี้ยังไงนะคะ
ปุ้ยทำไมไม่เอากระชอนนะมาใส่ โน่นไงกับยายมีสองอันโน้น ระยะใหญ่
แม่หนูถูก
อ๋อกัปตันทำอะไรนะตัน กัปตันทำอะไรนะ
เฮ้ยปลาเข้าเกง
ปลาเข้าเกงแล้ว
เฮ้ยปลาหมอด้วย โอ้ยตัวใหญ่มากเลย
นี่ตรงนี้ปลาเยอะ
แม่มาดูนี่สิ เฮ้ย มันมาจุ๊บเป่งจุ๊บเป่งเลยอ่ะ
ทุกท่าน มาแล้ว ดูทางนู้น โอ้ หาปลาเม็ดเจ็บเรียบเลย <laughs> จ้าจ้าแป๊บแป๊บแป๊บ ตอนนี้ นี่สองทางนะคะ ต้องรีบไปปล่อยกระชังนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันตาย นี่ ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ อยู่ไกลกันแล้วนี่ <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะ จะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้น รอรับชมได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ